นะครับนี้จะดีสุดแต่โดยส่วนใหญ่แล้วต้องใช้เวลามากๆนะครับต้องตื่นแต่เช้าจากโรงแรมนะครับมาเช่าชุด ใส่ชุดเรียงทีละคนทีละคนทีละคนนะครับทำผมอีก นะทั้งทำผมด้วยนะครับไม่ทำผมไม่ได้นะครับทำผมด้วยนะครับต้องแต่งหน้าด้วยอีกนะบางครั้งอาจจะแต่งหน้ามาจากโรงแรมก่อนเลยนะครับไม่งั้นไม่สวยคุณผู้ชายจะง่ายหน่อยครับจะเป็นเรียกว่าชุดซามูไร ชุดซามูไรเป็นเขาเรียกว่าชุดสูทของซามูไรนะครับอันนี้ก็คือจะดูเท่ดูทะมัดทะแมงก็เรียบง่ายไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับชุดยูกะตะนะครับผมแบบคุณผู้ชายก็มีต่างหากเหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่การเลือกการใส่นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดประจำชาติของคนญี่ปุ่นที่เป็นสไตล์ traditional นะครับและที่นี่ครับจะมีย่านอยู่ย่านหนึ่งครับผมที่โดยส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวจะไปรอดูเกอิชานะครับเขาเรียกว่าย่านกิออง นะย่านกิอ่องย่านนี้ก็คือจะเป็นย่านที่มีเกอิชาออกมาเดินจริงๆเลยถามว่าเดินไปไหนครับเดินไปทำงาน เดินไปทำงานใส่ชุดเกอิชาเต็มๆเดินไปทำงานนะครับเพราะร้านอาหารแถวนั้นเป็นร้านอาหารสไตล์ traditional ทั้งหมดเลยช่วงบ่ายๆจะออกมาแล้ว เย็นๆค่อยๆหน่อยก็ตอนเย็นจะมีร้านอาหารเปิดนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวไปดักรอถ่ายรูปเกอิชาณตอนนี้เกียวโตออกกฎเกณฑ์ชัดเจนเนื่องจากว่านะครับออกหนังสือพิมพ์แล้วก็ออกข่าวนะครับผมลั่นทั่วญี่ปุ่นเลยนะครับเขาบอกว่าเกิดวิกฤตการณ์นะเขาบอกว่าเกิดวิกฤตการณ์นักท่องเที่ยว นะครับเขาไม่บอกว่าเป็นชาติอะไรนะครับเขาบอกว่าเกิดวิกฤตการณ์นักท่องเที่ยวนะครับผมนะฮะมาถล่มเมืองเกียวโต นะครับถล่มเลยนะเขาบอกว่านะครับนักท่องเที่ยวที่มาเมืองเกียวโตหนึ่งครับทิ้งขยะ นะครับทิ้งขยะสองโวกเวกโวยวายเสียงดัง ทำให้เมืองอันเงียบสงบนะครับไม่สงบแล้วนะครับผมสามครับผมฉุดกระชากลากถูเกอิชา นะครับผมนะฮะอันนี้คือออกมาเขาไม่ได้รู้ชัดเจนว่าเป็นประเทศอะไร นะครับแต่เราอาจจะพอเดาออกนะครับด้วยความที่ว่าโวกเวกโวยวายเสียงดัง นะครับผมอันนี้เลยนะครับมาถึงก็ทิ้งขยะครับผมไม่ลงถังขยะ นะครับแล้วก็แต่ที่ท่องเที่ยวครับผมนะฮะไม่ยอมเรียกว่าคือตะโกนโวกเวกกันนะครับผมคุยกันลั่นนะครับไม่เขาเรียกว่าไม่ให้เกียรติสถานที่นะครับสามครับไปถ่ายรูปเกอิชาแต่เกอิชาต้องไปทำงานบางทีการเดินของเขาเดินได้ไม่เร็วมาก นะครับเขาจะหยุดแวะอะไรไม่ได้นะครับหยุดแวะมากหยุดนะครับถ่ายรูปไม่ได้นะครับนักท่องเที่ยวอุตส่าห์มารอแล้ว นะเกอิชาก็เดินไม่สนใจเลยก็เลยไปกระชากแขนมา เลยไปกระชากแขนมาถ่ายรูปกับฉันก่อนนะบุดกระชากลากแขนกันมารูปเกอิชานะครับก็เลยมีการเขาเรียกว่าทำโพลออกมาทำเป็นเรื่องของเรียกว่าการออกกฎมาในเมืองเกียวโตอันนี้ตอนนี้ในเมืองเกียวโตครับผมหนึ่งออกกฎเลยว่าห้าม แตะเนื้อต้องตัวเกอิชา ออกกฎเลยจากเมื่อก่อนนะครับเนี่ยพอจะโกจะกิดจับจับแต่ขอถ่ายรูปแบบนี้ห้ามนะครับผมห้ามเลยนะครับห้ามมายุ่งกับเกอิชา2ห้ามทิ้งขยะส่งเดช นะครับผมในเมืองเกียวโตปรับจริงจังเลยนะครับ20,000 เยนปรับเลยนะครับใครทิ้งจับได้ปรับเลยนะครับก็เนื่องจากมันนักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆจริงๆนะตอนนี้นะครับแล้วก็ญี่ปุ่นครับผมเขาก็กำลัง open วีซ่าให้กับหลายๆประเทศ นะครับซึ่งนำร่องของเราคือไทยเลยนำร่องการเปิดวีซ่านะครับต่อมาก็จะเป็นฟิลิปปินส์มาเลอินโด แล้วก็สุดท้ายก็จีนเพิ่งเปิดวีซ่านะเพราะฉะนั้นก็จีนก็คือมาเที่ยวเยอะมาก นะครับเยอะมากๆก็แข่งมาพอกับไทยเลย นะจีนกับไทยตอนนี้สูสีกันเรื่องนักท่องเที่ยวที่มาญี่ปุ่นเยอะมากๆเป็นอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยจีนกับไทยนะครับสูสีคู่คี่กันมาตลอดนะครับนะตอนนี้นะก็ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวที่มาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ญี่ปุ่นครับผมที่เขาเปิดวีซ่าท่องเที่ยวมาเนี่ยนะครับก็เพื่อต้องการหารายได้เข้าประเทศด้วยนะครับถามว่าทำไมตอนนี้ต้องหารายได้เข้าประเทศครับก็เนื่องจากว่าญี่ปุ่นนะครับใช้เงินนะครับในการบริหารประเทศเยอะมากนะครับทั้งในส่วนของสวัสดิการนะครับที่คนญี่ปุ่นจะต้องให้กับผู้สูงอายุด้วยเพราะตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นครับเป็นประเทศที่มีผู้สูงอายุเยอะที่สุดในโลก นะครับผมผู้สูงอายุเยอะที่สุดในโลกแล้วก็เป็นประเทศที่มีคนที่อายุยืน